งั้นสรุปนะครับ ทองคำนะครับ week หน้ามองขึ้นต่อนะครับมีเป้าหมายที่ 1838 นะครับเป้าหมายแรก RSI ต้อง overbought ให้ได้สำเร็จ และไม่ว่าจะได้ผมอะไรก็ตามนะครับ แนวที่ห้ามหลุดทุกๆกรณีคือฐานของ wave 4ครับเวลานับเลข5เสร็จแล้วให้ยึด wave เลข 4 เป็นแนวรับเลยนะงั้นแนวรับที่ห้ามหลุดก็จะอยู่ที่ 1765 นะครับ 1765 1764 นะครับแนวที่เราคุ้นเคยนะครับ 1764 ก็ได้จำตัวเลขนั้นแล้วก็จำไปเลยก็ได้ครับห้ามปิดต่ำกว่า 1764 ประมาณนี้นะครับเป็นราคาปิดนะครับงั้นก็มองขึ้นนะครับห้ามหลุดต่ำกว่า 1764 เป้าหมายแรกก็คือบริเวณ 1838 RSI ต้อง overbought ให้ได้ครับอันนี้คือทองคำในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผ่านมาแล้ว 1 สัปดาห์นะครับเกิดอะไรขึ้นมาบ้างกับทองคำนะครับทองคำครับคราวที่แล้วนะครับบอกทุกคนเอาไว้ว่านับ wave 5 ครั้งเอาไว้นะครับฝั่งขึ้นยังคงได้เปรียบนะแล้วก็ แนวรับที่ห้ามหลุดทุกๆกรณีก็คือฐานของ wave 4คือ 1765 1764 นะครับเป้าหมายของ wave 5ครับอยู่ที่ 1838 RSI ต้อง overbought เท่านั้นนะครับอ่ะคราวนี้ผ่านมาแล้ว 1 สัปดาห์ครับเกิดอะไรขึ้นมาบ้างก็ปรากฏว่าทองคำครับก็มีย่อลงมาบ้างนะครับก็ไม่หลุดฐานของ wave 4ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ย่อซื้อย่อซื้อนะครับสุดท้ายก็ทำ new high สำเร็จนะครับแต่นะครับที่น่ากังวลในรอบนี้ก็คือว่าการทำ new high รอบนี้ครับไม่สามารถไปถึงนะครับตัว target นะครับ1838นะครับในมุมของ wave Fibo เนาะเป้าที่มันต้องไปถึงก็คือ 1838 มันวิ่งไปได้ไม่ถึงครับแล้วก็ RSI ย้อนกลับมา oversold นะครับแบบนี้มุมมองของ wave มองยังไงนะครับนะสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์ที่ 19 ถึง 23 ธันวาคมเนี่ย wave Fibo มองยังไงนะ RSI ลงมา oversold เป็นที่เรียบร้อย รอบหน้ามองขึ้นหรือมองลงนะครับถ้ามองลงนะครับแนวรับอยู่ตรงไหนนะครับแล้วแนวไหนครับที่ห้ามผ่านเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดผ่านปุ๊บแสดงว่าเรามองผิดละไม่ได้ลงละเตรียมขึ้นต่อได้ สัปดาห์หน้า 19 ถึง 23 ธันวาคม มุมมองของ wave Fibo เป็นยังไงครับสามารถเข้ามาเรียนได้เลยนะครับสำหรับคนที่เปิดพอร์ตเข้ามานะครับสามารถเข้าฟังนะครับตัวเนื้อหาของ wave นะครับได้ฟรีทุกๆคนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ indicator ใช้ฟรีแล้วก็เข้าฟังตัวแผนของตัวทองคำแล้วก็ TFEX ได้ฟรีทั้งหมดนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะ สวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมีservice ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผม พบกันนะครับ สวัสดีครับ